มาแล้วนะคะทุกคน ละครใหม่ช่อง 7 ไปดูกัน ช่อง 7 เปิดตัวแล้วนะคะสำหรับละครเย็นเรื่องใหม่ หลังจากที่ทำให้แฟนๆลุ้นกันไปเมื่อวานนี้ ไปอ่านข่าวกัน เปิดโผแบบสับกับภาพ fitting ละครเย็นสุดเก๋ร้ายเดียงสา ละครรักแบบร้ายๆจากปลายปากกา โสภีพรรณราย รอฟินไปกับคู่จิ้นใหม่ บิวณัฐพล ประกบคู่กับปิ่นชลินพร ร่วมด้วย อ้อมอังคณา ดีมปุณเลิก บีสุกิจ แก้วใสคริสตัล และอีกมากมายกับนักแสดงมากฝีมือ ผลิตโดย Magic Eve Entertainment 2 ร้ายเดียงสาเคยถูกสร้างมาแล้วทางช่อง 7 เวอร์ชั่นที่แล้ว on air เมื่อปี 2543 ทางช่อง 7 นำมารีเมคใหม่ ก็มารอดูในเวอร์ชันนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะเราก็ไม่เคยดูเวอร์ชันที่แล้วเหมือนกัน เวอร์ชันนี้นะคะก็รีเมคโดยค่าย Magic Eve ซึ่งค่ายนี้เขาก็งานคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ถ้าช่อง 7 เปิดโผละครใหม่มาอีกเนี่ย ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันแน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย